สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องชั่งดิจิตอล Sunford รุ่น FEH 5000 นะครับ เครื่องชั่งนี้นะครับเป็นเครื่องชั่งรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับงานใช้ในครัวนะครับของ Sunford นะครับ เครื่องชั่งนี้สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุด 5 กิโลกรัมและมีความละเอียดอยู่ที่ขั้นละ 1 กรัมครับ อุปกรณ์ในชุดนะครับจะประกอบด้วย เครื่องชั่งครับ จานสแตนเลสครับ อะแดปเตอร์ครับ เครื่องชั่งรุ่นนี้นะครับสามารถใช้อะแดปเตอร์เพื่อเสียบไฟบ้าน หรือคุณสามารถนำไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับ โดยใส่ถ่านครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ เครื่องรุ่นนี้ใช้ถ่านรุ่น AA จำนวน 6 ก้อนครับ และในชุดนะครับจะมีคู่มือใช้งานภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ด้วยครับ ต่อไปเรามาทดลองใช้งานเครื่องชั่งนี้กันครับ ขณะนี้เครื่องชั่งของเราใส่ถ่าน AA ไว้แล้ว 6 ก้อนนะครับ จึงพร้อมจะสาธิตใช้งานได้ทันทีเลยครับ บนเครื่องนะครับจะมีปุ่มสั่งการอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มสีฟ้าครับคือปุ่ม on off ใช้สำหรับเปิดปิดเครื่องชั่งครับ เรากดปุ่มนี้เพื่อเปิดหรือปิดเครื่องชั่งครับ พอเรากดปุ่มนะครับ บนหน้าจอก็จะปรากฏเลข0แสดงว่าเครื่องนี้พร้อมที่จะใช้ชั่งน้ำหนักได้แล้วครับ เราก็จะมาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ครับตอนนี้เราชั่งผลไม้เอาไว้บนจานชั่งนะครับ น้ำหนัก 0.400 กิโลกรัมนะครับ จะมีลูกศรชี้ที่คำว่า kg กิโลกรัมครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยจากกิโลกรัมเป็นกรัมก็ได้นะครับ โดยกดปุ่มสีเหลืองปุ่มที่2นี้คือปุ่มยูนิตครับ ทดลองกดนะครับ พอเรากดนะครับ หน่วยน้ำหนักจะเปลี่ยนเป็นกรัมแทนลูกศรจะชี้ที่ตัวกรัมนะครับ ขณะนี้น้ำหนักคือ 400 กรัมนะครับ ทุกครั้งที่เราวางสิ่งของบนจานชั่งนะครับ แสงสว่างพื้นหลังจอนะครับ จะสว่างขึ้นเองนะครับ เพื่อให้การอ่านน้ำหนักเป็นไปได้ง่ายนะครับ และ ในขณะที่เรานำสิ่งของออกจากจานชั่งและจานชั่งว่างเปล่านะครับ และน้ำหนักเป็นศูนย์เครื่องจะปิดไฟพื้นหลังเองโดยอัตโนมัติเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดลองใช้ภาชนะ ในการชั่งน้ำหนักครับ เครื่องชั่งดิจิตอลนี้นะครับสามารถหักน้ำหนักภาชนะได้เพื่อให้คุณใช้งานภาชนะชนิดใดๆในการชั่งได้อย่างสะดวกครับ สมมุติว่าเราต้องการใช้ภาชนะชนิดนี้ในการชั่งเราวางภาชนะบนจานชั่งและกดปุ่มที่3นี้สีดำปุ่ม zero ครับ เมื่อเรากดปุ่ม zero นะครับ น้ำหนักของจานชั่งบนภาชนะจะกลายเป็นศูนย์คราวนี้เราก็สามารถที่จะ ชั่งน้ำหนักสิ่งของในภาชนะได้ทันทีครับ ตอนนี้เราชั่งลูกสาลี่และลูกส้มนะครับจะได้น้ำหนัก 0.400 กิโลกรัม หรือ 400 กรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักผลไม้ที่ชั่งเมื่อตอนเริ่มต้นคลิปนะครับ เมื่อชั่งเสร็จแล้วเรา นำสิ่งของออกนะครับ ภาชนะเปล่าบนจานชั่งก็จะเป็นศูนย์ครับ สมมุติว่า เรา เลิกใช้ภาชนะในการชั่งแล้วนะครับ เมื่อเรานำภาชนะออก ให้เรากดปุ่ม zero อีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้น้ำหนักบนจานชั่ง ก็จะกลายเป็นศูนย์เป็นการใช้งานในสภาพปกติครับ เราลองชั่งผลสาลี่และส้มแบบเดิมดูนะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็จะเป็น400 กรัม หรือ 0.4 กิโลกรัมเหมือนเดิมครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จนะครับเรากดปุ่ม on off อีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดครับ ครับและนี่คือการใช้งานเครื่องชั่ง Sunford FDH 5000 ขอบคุณครับ